สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel นะครับ กับ รายการ จอกันเกมแมตช์โฟกัสนะครับ ก็วันนี้ครับเจาะลึกไปที่คู่เดียวเน้นๆเลยนะครับ เป็นคู่ระหว่างโตริโนกับยูเวนตุสนะครับผม derby della mole นะครับใน derby แมตช์แห่งเมืองตูรินนะครับผมจะลงทำการแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ 13 เมษายน 2567 เวลา 23 นาฬิกานะครับ 5 ทุ่มตามเวลาไทยนะครับผม ก็อันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับยูเว่อยู่ที่ 3 นะครับผมมี 62 คะแนนนะครับส่วนทางฝั่งของโตริโน่นะครับกระทิงหินนะครับผมอยู่ที่ 9 นะครับผมมี 44 คะแนน นะครับเจ้าม้าลายครับวันนี้จะไปเยือนกระทิงหินนะครับผมเล่นที่บ้านของ กระทิงหินโตริโน่นะครับผม ชื่อสตาดิโอโอลิมปิโกแกรนเดโตริโน่นะครับแกรนเดก็แปลว่าใหญ่ใช่ไหมครับก็คือ grand นั่นแหละ ภาษาอิตาลีเรียกว่า Grande นะครับสตาดิโอก็คือ stadium นะครับโอลิมปิโกก็คือโอลิมปิกโตริโนก็คือตูรินนั่นเองนะครับผมก็คือ มันเป็นชื่อภาษาอิตาลีภาษาอิตาเลียนทั้งหมดเลยนะครับผม นะรายชื่อของผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมนะครับผมค่ำคืนวันนี้เจ้าถิ่นกระทิงหินโตริโนนะครับจัดมาระบบ 3-4-1-2 นะครับของอีวานยูริชนะครับ โอเคมีวันยามิลินโควิชซาวิชนะครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับผมกองหลัง 3 คนนะครับใช้อาเดียนทาเมเซ่อเลสซานโดบอนโจโนนะครับแล้วก็ริคาโดโรดิเกสนะครับกองกลาง 4 คนครับใช้ราอูเบลาโนวานะครับ ซามูเอลริชชี่ ซามูเอเล่ริชชี่นะครับมีตัว E ด้วยนะครับซามูเอเล่ริชชี่นะครับแล้วก็คาโรลิเนตี้นะครับกองกลางทีมชาติโปแลนด์นะครับแล้วก็เมอร์กิมวอยโวดานะครับ แล้วก็ หน้าต่ำนะครับผมสนับสนุนในเรื่องของเกมรุกนะครับนิโคล่าวลาสิตนะครับผมแล้วก็หน้าคู่ครับใช้ดูวานซาปาต้ากับอันโตนิโอซานาเบรียคาโรลิเนตี้นี่โปแลนด์ใช่ไหมจะได้เจอกับโกทางฝั่งของยูเว่ซึ่งเป็นคนโปแลนด์เหมือนกันคือวอเชคเซนนี่นะครับผมซึ่งก็ช่วยเซฟ ประตูจุดโทษเนี่ยของแดเนียลเจมส์ใช่ไหมในเกมที่ไปเยือนเวลนะครับผมช่วยให้โปแลนด์ผ่านเวลเข้าไป รอบสุดท้ายของฟุตบอลยูโร 2024 ที่เยอรมันกลางปีที่จะถึงนี้ได้นะครับผม นะวันนี้ก็ต้องมาดวลกันเองครับคาโรลิเนตี้กับวอเชคเซนนี่นะครับคนโปแลนด์เหมือนกัน นะครับผมซึ่งทีมเยือนครับยูเว่นะครับจัดมาในระบบ 3-5-2 ของแม็กซ์อเลกรีนะครับผมมีวอเชคเซนนี่เป็นโกนะครับกองหลัง 3 คนใช้ดานิโลนะครับแล้วก็เบเมอร์นะครับแล้วก็เฟเดริโกกัตติ กองกลางจัดมาหนักๆ 5 คนเลยนะครับมีอเล็กซานโดรนะครับทางซ้ายนะครับแล้วก็ทางขวาเป็นอันเดียกาเบียโซนะครับ กองกลาง 3 คนมีอันเดียลาบิโอนะครับบางคนเมื่อก่อน นักข่าวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะไปอ่านว่าอันเดียลาบิออตใช่ไหมซึ่งจริงๆเขาเรียกอันเดียลาบิโอนะครับคนฝรั่งเศสนะครับแล้วก็มานูเอลโลคาเตลลี่นะครับแล้วก็เวสตันแมคเคนนี่นะครับอดีตกองกลางของชาลเก้04นะครับและเป็นกองกลางทีมชาติสหรัฐอเมริกาครับ หน้าคู่ครับใช้เฟส เฟเดเคียซ่านะครับหรือเฟเดริโกเคียซ่าลูกชายของเอริโกเคียซ่านะครับอดีตกองหน้าของลาซิโอนะครับผมซึ่งเฟดเคียซ่าก็เคยอยู่ฟิออมาก่อนนะครับตอนนี้ก็อยู่ยูเว่นะครับผมแล้วก็ดูซานวลาโฮวิชก็เคยอยู่ฟิออมาก่อนเช่นเดียวกันนะครับคู่หูกองอดีตกองหน้าของทางยูเว่ฟิออเรนติน่านะครับ ทั้งคู่เลยนะตอนนี้มาอยู่ที่ยูเว่ด้วยกันนะครับผมดูซานวลาโฮวิชนะครับผมทีมชาติเซอร์เบียนะครับก็ได้ไปน่าจะได้ไปเฉิดฉายในบอลยูโร ที่จะถึงนี้แหละน่าจะถูกเรียกติดทีมชาติไปนะครับสำหรับทางวลาโฮวิชนะครับเซอร์เบียน่าจะเรียกไปโอเคค่ำคืนวันนี้เหรอโตริโน่กับยูเว่ใช่ไหม ยูเว่ไปเยือนโตริโน่สถิติถือว่าค่อนข้างโอเคนะ ไม่ค่อยแพ้กลับออกมานะครับ วันนี้ยูเว่นี่เหนือกว่า 0.25 นะครับโอ้โหก็สถิติก็ดูเสียวๆนะเพราะว่า ในการไปเยือน ใช่โตริโน่ไม่เคยเล่นในบ้านชนะยูเว่เลยนะครับผมแพ้เสมอแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะสลับไปสลับมานะครับก็ จัดไปที่ยูเว่แล้วกันครับอย่างน้อยๆเสมอคือแย่สุดน่าจะหูขาดแต่ดีไม่ดีพลิกชนะได้เพราะฉะนั้นวันนี้จัดไปที่ยูเวนตุสครับเจ้ามาลาย ไอมาลายนั่นแหละก็แล้วแต่จะเรียกนะครับบุกเสมอโตริโน่ได้เป็นอย่างน้อยดีไม่ดีบุกพลิกชนะน่าจะบุดหวิดครับ 1-0 หรือ 2-1 หรือแย่สุดๆเสมอคือ ไม่มีทางเสียเต็ม ค่อนข้างแน่นะครับยังไงก็ตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะครับสำหรับเมื่อคืนวันนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับพอดีเป็นความเห็นส่วนตัวของผมเอง นะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับ ก็มาพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้เจาะก่อนเกมแมตช์โฟกัสคู่เดียวเน้นๆ5นาทีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ อิ่มๆเลยครับ5นาทีเต็ม